วันนี้เราจะเดินไปที่พักนะ ให้เมียนำนะครับ ไปเมียนำไป ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ลพบุรี สังขบุรี
สังขะ มันจะเฮนเฮลหน่อยนะ มันจะ สั่นๆหน่อย ที่นี่ถือว่าห้องดีมากนะครับ โอเคเลย นี่ครับดูภายในดูภายใน โอ้
เดินมาเลยเดินมาเลย
ชิบ ดูซะก่อน โอ้หรูหราหมาเห่า นะครับ สวยงามครับ
เปิดม่านยัง
เอาเลย ปึ๊บ เดี๋ยวเราเปิดม่านให้ดูนะ จริงเปิดม่านมันก็เป็นแค่กระจกใสนะ จะดูนกชมหนูก็ว่ากันไป เนี่ยครับโอเคมาก นะครับ สวยมากนะ ห้องสีขาวนะฮะ ออกฟ้าฟ้านะ สวยมากเป็นไงบ้างคะ ดีปะ
ไม่รู้จะไปทางที่ไหน ไปดูห้องน้ำยัง
พาไป โอ้ยไง ห้องสวยมากนะครับ โอ้ สะอาดสะอาดนะ ที่นี่โอเคมากครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นครบนะ อ่างล้างหน้านะครับ โอเค โอเค ก็มีนะครับเป็นไดร์เป่าผมให้ มีคีย์การ์ดให้อันหนึ่งนะครับ สังขบุรีนะครับสะพานมอญ มันจะมีอีกที่หนึ่งแถบนู้นจะติดแม่น้ำเลย มันจะค่อนข้างติดแม่น้ำนิดนึงแล้วก็ จะ วิวจะสวยกว่านี้อันนี้คือเรามาจองกันที่หลังแล้วนะครับก็เลยได้ห้อง อยู่ตรงนี้ ถือว่าห้องสวยนะโอเคมากนะครับครบโอเคมีตู้เย็นมีอะไรให้นะ มีตู้เย็นมีอะไรให้ โอเคเดี๋ยวเรา ตอนเย็นเราจะมีถ่ายอีเวนต์กลางคืนอีกนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพักผ่อนกันสักนิดนึง เดี๋ยวตอน6 โมงเราก็จะไปลุยกันต่อ นะครับโอเค บ๊ายบาย